ป๊าด มันหัวใหญ่ก็ยังว่า
บ่
ขุดเอาเองบ่ได้เด้
โอ้โห
อย่างงัดมันเด้อ มันสิแตก พุ้นไงพี่น้อง มันหัวน้อยๆเด้ พุ้นไง บักใหญ่เลย อิหยัง
เอาคือใหญ่คักแท้ ป๊าด ใหญ่อีหลีเด้
มันหัวใหญ่อยู่ยังว่า พุ้นยังงัด ย่านมันแตก
เอาคือใหญ่แท้ ใหญ่จนเอายาก
ย่านมันแตกไหมพี่น้อง ย่านหัวมันแตกเพราะว่า
แม่นมันแซงบ่นี่คือใหญ่แท้
แม่น นำมาจากเคียมันแซงอะ
ป๊าด ใหญ่อีหลี
มันเลิก มันเลิก
ใหญ่อีหลี ใหญ่จนเอายาก
หัวไฮไลท์เลยพี่น้อง หัวไฮไลท์ของมื้อนี้ <laughs> อยู่ตื้นๆหนึ่งนี้แต่ว่าหัวใหญ่ๆ
โอ้
แม่นอยู่บ่ แต่ว่าคุ้ยแล้วล่ะ
เบิ่งไปสแคตถืกอันนี้มัน
คุ้ยว่าจะ โอ้ย
ไปสแคต
ป๊าด ป๊าด พี่น้อง ป๊าด โอ้ย บ่แม่นเคิ่งโล
ไปสแคตถืกอันนี้นาง โอ้ แต่แต่ต้นเนาะ
ป๊าด บ่เคยเห็นมันหัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ปื๊ด เกียบมันส่ำหัวคน
ไงแล้วไงอีก
ปื๊ด พี่น้อง
พี่พาเขาจะมาเบิ่งผลงานเลย
ป๊าด
หมดตายังบ่
ปื๊ด พุ้นน่ะ เบิดกะตายังบ่งามเท่าหัวนี่พุ้น โอ้ย